การประเมินผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2564 ถึง 31 มีนาคม 2565 โรงเรียนโคกสว่างประชาสรรค์ นางสาวงามตา ฤทธิ์มนตรี ตำแหน่งครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ รับราชการเมื่อวันที่ 29 ธันวาคม 2560 สำเร็จการศึกษา วิชาเอกนาฏยศิลป์พื้นเมืองภาควิชาศิลปะการแสดง คณะศิลปกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และหลักสูตรประกาศนียบัตรบัณฑิตสาขาวิชาชีพครู คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร 1. ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนรายวิชาศิลปะพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ปีที่ 4 และปีที่ 6 รายวิชาภาษาไทยพื้นฐาน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และ 2 กิจกรรมยุวกาชาดม.ต้น ชุมนุมนาฏศิลป์ ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ กิจกรรมจริยธรรม โฮมรูม รวม 20 คาบต่อสัปดาห์ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้และหน่วยการเรียนรู้ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ โดยมีการปรับประยุกต์ให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ผู้เรียน และท้องถิ่น
ค่ะที่ในวิชาปรวาสมาคมแห่งพาโลเรื่องกับปรวาจะนำบอกปรวาเกิดขึ้นในสมัยกรีกโบราณในเรื่องของเทพธิดาองค์หนึ่งที่มีชื่อว่าไททีไททีเป็นที่หมายปองของเทพเจ้าหลายๆองค์ซึ่งไททีไม่ได้สนใจพวกเขาเลยอยู่มาวันหนึ่ง พายุได้เข้าและเกิดทำให้ทะเลปั่นป่วนพายุได้พัดไททีซึ่งอยู่ใต้ทะเลพัดขึ้นมาบนฝั่งทำให้คนอื่นได้เจอดวงอาทิตย์หรืออพอลโลไทที
ออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ทักษะคุณลักษณะประจำวิชา คุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร จัดทำผลการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโคโรนาระลอกใหม่ ออกแบบเครื่องมือวัดผลประเมินผล แบบสังเกตพฤติกรรมนักเรียน ให้สอดคล้องกับการเรียนการสอนในรายวิชาปฏิบัติ จัดสรรปันส่วนคะแนนเก็บของผู้เรียนแต่ละรายวิชาใน SGS อย่างเป็นระบบ ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาผู้เรียนให้ตรงจุด อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรม มีค่านิยมของความเป็นไทยที่ดีงาม รับผิดชอบงานทะเบียนนักเรียน ลงทะเบียนรายวิชาพื้นฐาน เพิ่มเติม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การออกปพ.1 ปพ.2 และปพ.3 รวมไปถึงการอนุมัติจบของผู้เรียนภาคบังคับและขั้นพื้นฐาน เอกสารทางราชการเช่น ปพ.7 ใบรับรองผลการศึกษา ใบรับรองสภาพการเป็นนักเรียน เพื่อรักษาผลประโยชน์ให้กับผู้เรียน ดูแลระบบ DMC ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลนักเรียนรายบุคคลในแต่ละปีการศึกษา รายงานจำนวนรับสมัครนักเรียนรายวันผ่านระบบ Admission ของสพฐ.ดูแลระบบปพ.3 ออนไลน์ ซึ่งเป็นระบบจัดเก็บข้อมูลวันอนุมัติจบของผู้สำเร็จการศึกษาชั้นม.3 และม.6 ในแต่ละปีการศึกษา 3. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้รับเกียรติจากทางเทศบาลตำบลปลาปากให้เป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดกระทงและนางนพมาศในงานสืบสานประเพณีลอยกระทงเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ร่วมงานพระราชพิธีวันคล้ายวันสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม วันปิยมหาราชเมื่อวันที่ 23 ตุลาคม และวันชาติหรือวันพ่อแห่งชาติเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม 2564 เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ณ วัดคณิสรธรรมิการาม เข้าร่วมโครงการนิเทศการจัดกิจกรรมยุวกาชาดในสถานศึกษา เมื่อวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงเรียนปิยมหาราชาลัย เป็นคณะกรรมการดำเนินการทดสอบทางการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือโอเน็ตม.6 เมื่อวันที่ 26-27 กุมภาพันธ์ 2565 ณ โรงเรียนปลาปากวิทยา จัดพิธีมอบวุฒิบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษาภาคบังคับและขั้นพื้นฐานปีการศึกษา 2564 ในโครงการปัจฉิมนิเทศนักเรียน เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2565 ผลงานที่ข้าพเจ้าภาคภูมิใจในภาคเรียนนี้มาชมกันเลยค่ะ นำนักเรียนชุมนุมนาฏศิลป์โรงเรียนโคกสว่างประชาสรรค์เข้าร่วมการแข่งขันนาฏศิลป์พื้นเมืองสร้างสรรค์ภายใต้โครงการโฮมฟ้อนศรัทธาบูชาพระธาตุพนมซึ่งจัดโดยมหาวิทยาลัยนครพนม ในการแข่งขันครั้งนี้มีผู้เข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด 19 ทีม ซึ่งทีมนาฏศิลป์พิณคอปอโรงเรียนโคกสว่างประชาสรรค์ทำคะแนนอยู่ที่ลำดับที่ 15 ซึ่งเป็นที่น่ายินดีที่นักเรียนได้แสดงศักยภาพของตนเองออกสู่สายตาชาวโลก และยังสร้างความภาคภูมิใจให้กับชุมชนชาวโคกสว่างไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ข้าพเจ้านางสาวงามตา ฤทธิ์มนตรี ขอขอบพระคุณคณะกรรมการการประเมินทุกท่านที่รับชมการนำเสนอของข้าพเจ้าในครั้งนี้ ขอบพระคุณมากค่ะ